สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่ 1 นะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบปฏิบัติการที่ 5 การทดสอบหาหน่วยน้ำหนัก และช่องว่างระหว่างมวลรวมนะครับ ขั้นตอนแรกของการทดสอบนะครับ เราจะทำความสะอาดถังที่เราจะนำการไปทำการทดสอบ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำหินลงไปในถัง จะแบ่งหินเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็น1/3ก่อนนะครับ และกระทุ้ง 25 ครั้ง ส่วนที่ 2นะครับ เราจะใส่ไปใน2ส่วน 3
ใส่น้ำสองนะ
และในขั้นตอนนี้เราจะทำการเติมหิน ลงในกระบอก ให้ล้น เป็นชั้นสุดท้ายนะครับ เติมให้ล้นและ กระทุ้งนะครับ เราจะทำการกระทุ้ง 25 ครั้งนะครับ หลังจากกระทุ้งเสร็จแล้วเราจะใช้เกียงปาดและนำไปชั่ง ในขั้นตอนนี้เราจะทำการทดสอบ แบบหลวมนะครับ เราจะทำการทดสอบแบบหลวมโดยที่เราจะเทหินลงไปในกระบอกนะครับ เทไปให้เต็ม และใช้เกียงปาด โดยที่เราจะใช้เกียงปาดแบบ ไม่ให้มีแรงกดลงไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะค่าผิดเพี้ยน หลังจากนั้นที่เรา ปาดเรียบร้อยแล้ว เราจะนำขึ้นชั่งที่ตาชั่งนะครับ และจดบันทึกค่า สำหรับตัวอย่างรายการคำนวณดังนี้นะครับ กลุ่มที่ 1 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ